มา ดูในส่วนของ sealion นะครับ ก็วันนี้มา test test drive นะครับ พอดีเห็น รูปทรงแล้วสวยมากก็เลย มาจัดในส่วนของการทดลองขับเลย เพราะเขาไม่มีโชว์นะ มีแต่ test drive นะครับ ข้างในสวยงามมาก ข้างหลังก็สวย เดี๋ยวจะไปทดลองขับกันครับ โอเค ครับ ข้างในก็ คล้ายๆกับไลออนไหม เอ้ย คล้ายๆกับไอออโต้ไหมฮะ แต่สวยกว่า
สวยกว่า
สวยกว่า
ดีไซน์จะค่อนข้างต่างกันนิดนึง
อืมต่างกัน
ใช่ใช่
คล้ายๆกับไอตัวซิลเนาะ
อ่าใช่ค่ะจะมีความพรีเมียมหรูหรากว่า
อืม เสียดายนะครับ ราคา <laughs> ที่ซื้อไป โอเคครับ เดี๋ยวไปทดลองขับกันครับ
สักหนึ่งคันนะ